ขุดโคตร CIA ทรัมป์ปลดล้างบาง วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ฮือฮากันอีกแล้วนะคะ กับผลงานของทรัมป์ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐ มีเรื่องให้เราคุยทุกวันเลย นับร้อยเรื่องนะคะว่าไปแล้ว ถ้าดูจากคำสั่งประธานาธิบดีที่เขาเซ็นวันแรกวันเดียว สองร้อย กว่าฉบับ เป็นที่ถกเถียงกันมากนะคะ ประเด็นนี้ เรื่องทรัมป์ออกคำสั่งประธานาธิบดี เพิกถอนใบอนุญาตของเจ้าหน้าที่ CIA ครั้งใหญ่เลย รวดเดียว ครึ่งร้อย เรื่องนี้มีที่มาค่ะ จอห์น แรดคลิฟ ตัวตึงนะคะ คนที่ทรัมป์เลือกให้เป็นผู้อำนวยการ CIA คนใหม่ คนนี้เคยดำรงตำแหน่งผอ. CIA นั่นแหละสมัยทรัมป์ แต่พอไบเดนก็โดนปลด พอทรัมป์กลับมาก็กลับมาใหม่ เขาหยิบยกประเด็นเรื่อง อดีตเจ้าหน้าที่ CIA ห้าสิบเอ็ด คน ถูกยกขึ้นมาไต่สวน เพื่อปลดลดและตั้งใหม่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ผลก็คือ พิจารณาแล้ว ปลดล้างบาง ห้าสิบเอ็ด คนเลย สื่อ Axios นะคะ อันนี้ก็ตัวตึงชื่อดังของสหรัฐ ยืนยันว่าเมื่อตรวจสอบความเป็นจริงแล้ว จริง อดีตเจ้าหน้าที่สหรัฐคนหนึ่งบอกกับสื่อ Axios บอกว่าเจ้าหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ราย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือส่วนใหญ่ที่เป็นแบบระดับ วี ไอ พี อ่ะ เขาเกษียณอายุไปแล้ว แล้วเจ้าหน้าที่ CIA บอกว่าการปลดครั้งนี้เป็นแค่สัญลักษณ์ ประธานาธิบดีคนใหม่ทำเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า เออ เคลียร์นะ เคลียร์สิ่งที่ไม่ดีที่เขามักจะพูดเสมอว่ารัฐลึกในสายตาเขาก็คือคนที่รากงอกอยู่ในหน่วยงานสำคัญในสหรัฐยาวนาน และทำเรื่องไม่ดี มีคอร์รัปชัน มีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรป่านนี้ เจ้าหน้าที่คนนี้ใน CIA บอกว่านี่แค่สัญลักษณ์ แต่มันจริงอย่างนั้นหรือ เขาบอกว่าเขายืนยันนะว่าไม่มีใครในกลุ่มนี้สูญเสียงานประจำไป ก็แน่นอน ใบอนุญาตที่ถูกถอนเนี่ยเขาให้กับคนที่พูดง่ายๆว่ารัฐสแตมป์หรือบางทีก็เป็นเอ่อคล้ายๆ connection เมื่อมีใบอนุญาตก็ทำงานได้ แล้วก็มีรายได้สิ เชิญมาประชุมเมื่อไหร่ก็ได้เบี้ยประชุม ดีไม่ดีอาจจะมีค่านู้นค่านี้ค่ารถค่าราค่าอาหารค่าสืบข่าว นี่มันเป็นเรื่องของงานราชการลับ และบัญชีก็ไม่ค่อยตรงไม่ค่อยละเอียด เพราะบอกแล้ว ชื่อก็ชื่อก็บอกหน่วยงานลับเงินก็เงินลับแต่มันมีจ่ายจริงเหล่านี้เป็นต้นเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วไม่เสียงานไม่เสียงานอะไรยึดใบอนุญาตแล้วก็จบสิไม่มีศักดิ์และสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับรายได้ด้วยทำให้ไม่สามารถเกี่ยวข้องกับงานของรัฐได้อีกด้าน Fox News บอกอีกอย่างนะคะอดีตผู้อำนวยการ CIA จอห์น แบรนนันคนนี้แหละค่ะโดนถอนใบอนุญาตโดนปลดแต่เขาเกษียณไปแล้วเขามาบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บิดเบือนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องแล็ปท็อปฮันเตอร์ไบเดนหลังจากที่เขาถูกถอนใบอนุญาตเป็น พูดง่ายๆเป็นหน่วยราชการลับของเขานั่นแหละใบอนุญาตรักษาความปลอดภัยก็หมายถึงว่า license การได้เป็น CIA นั่นแหละเอเย่นเขาเรียกเอเย่นเอเย่นหมายหนึ่งสองสามนู่นนี่นั่นหรือชื่อรหัสนั่นคือหมดสิทธิ์เป็นเอเย่นและคำสั่งฝ่ายบริหารของทรัมป์เพิกถอนสิทธิการเข้าถึงข้อมูลของอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองห้าสิบเอ็ดคนนี่แหละตัวสำคัญยังมี license อยู่ก็เดินเข้าไปเมื่อไหร่หรือขอข้อมูลอะไรจากเจ้าหน้าที่คนเก่าคนใหม่ได้ตามลำดับชั้นเรียกว่าต่อไปถ้าเกิดคนกลุ่มนี้ไปรับใช้ฝ่ายตรงข้ามทรัมป์หรือต่างประเทศหรือศัตรูสหรัฐก็สามารถเข้าถึงข้อมูลของ CIA ได้อ้าวแบบนี้ล้างบางแบบนี้สบายใจกว่าไหมเจ้าหน้าที่ห้าสิบเอ็ดคนนั้นล่ะค่ะลงนามในจดหมายปี สองพันยี่สิบ ตอนแข่งชิงประธานาธิบดีสมัยนั้นและเกิดกรณีบุกแคปิตอลฮิลล์ไง และทำให้ทรัมป์เนี่ยแพ้นอกจากมีกลยุทธ์ทางด้านเทคโนโลยีแล้วคนที่ไปเป็นพยานลงนามว่าอีเมลที่เผยแพร่จากแล็ปท็อปเป็นปฏิบัติการข้อมูลคล้ายที่รัสเซียทำทุกประการเจ้าหน้าที่หลายคนสนับสนุนอย่างเปิดเผยช่วงโจไบเดนหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะเพื่ออะไรชูประเด็นอันนี้เพื่อต่อต้านทรัมป์แล้วก็มีส่วนทำให้เขาแพ้เลือกตั้งด้วยเพราะว่าบอกว่าเอ่อข้อมูลของลูกชายไบเดนเนี่ยมันเป็นการจัดการมันเป็นการเต้าของฝั่งรัสเซียและทรัมป์เนี่ยสนิทกับปูตินอืมเหล่านี้แค้นนี้ต้องชำระหรือเปล่าชำระแล้วด้วยผู้ลงนามพวกนี้เขากล่าวแล้วเขาลงนามเลยนะคะในจดหมายพวกเขาไม่ทราบว่าอีเมลนั้นเป็นของจริงหรือไม่และเราไม่มีหลักฐานว่ารัสเซียมีส่วนเกี่ยวข้องแค่เพียงว่าประสบการณ์ของเราทำให้เราตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตอย่างมากว่ารัฐบาลรัสเซียมีบทบาทสำคัญในคดีแล็ปท็อปของฮันเตอร์ไบเดนบุตรชายของอดีตประธานาธิบดีไบเดนนะคะอดีตผอ. CIA คนนี้ย้ำว่าเป็นเพียงความพยายามของทรัมป์ในการเอาคืนบุคคลต่างๆที่เคยวิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างเปิดเผยต่อสาธารณะในอดีตและก็ได้มีส่วนร่วมที่ทำให้เขาพ่ายแพ้ การเลือกตั้ง อดีตผอ. CIA ย้ำว่า นี่เป็นความพยายามของทรัมป์ในการเอาคืนบุคคลต่างๆที่เคยวิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างเปิดเผยต่อสาธารณะในอดีต เจ้าหน้าที่คนอื่นๆที่ถูกระบุชื่อในคำสั่งนั้นนะคะ มีทั้งแบบตัวตึงตัวเต็ง สังกัดและอยู่ในสายของเดโมแครตทั้งนั้น เช่น อดีตผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติ เจมส์ แคลปเปอร์ จูเนียร์ อดีตผู้อำนวยการ CIA ไมเคิล เฮเดน อดีตรัฐมนตรีกลาโหม ลีออน พาเนตตา และอดีตที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติ จอห์น โบลตัน จอห์น โบลตันเนี่ยเป็นคนของทรัมป์นะคะ แต่หลังจากที่เขาแพ้เลือกตั้ง กลับมาเฉ่งทรัมป์เปิดโปงทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์ตลอด คือคนที่เขาหมายหัวและถอดใบอนุญาตเนี่ยนั่นคือปลดจากงานนั่นแหละ ก็ล้วนเป็นคนที่เคยอยู่กับเขาแต่หักเขาหรืออยู่ฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ปี สองพันยี่สิบสาม มีรายงานว่าที่จริงแล้วกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐรู้ รู้มาตั้งแต่เดือนธันวาคมของปี สองพันสิบเก้า นู่นเรื่องยาวไปนู่น ว่าแล็ปท็อปของฮันเตอร์ไบเดนมีหลักฐานที่เชื่อถือได้ และไม่ได้ถูกดัดแปลงในทางใดทางหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องอื้อฉาวนั้นมันเป็น original แต่มันหลุดมาเพราะเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ยืนยันว่าหลักฐานพวกนั้นไม่ได้ถูกดัดแปลง ในขณะที่เจ้าหน้าที่ CIA ตั้ง ห้าสิบเอ็ด คนลงนามยืนยันว่ามันน่าสงสัยว่าจะแทรกแซงโดยรัสเซีย แล้วก็คนอเมริกันก็เชื่อด้วย แล้วก็เป็นความชอบธรรมที่ทำให้ไบเดนพังงาดนอกเหนือจากเทคนิคด้านอื่นๆ อดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองเกือบทั้งหมดลงนามตอนปี สองพันยี่สิบ กระทรวงยุติธรรมรู้ตั้งแต่ปี สิบเก้า แต่พอพวกนี้ลงนามปี ยี่สิบ หนึ่งปีต่อมา ที่ไม่ถึงปีแล้วนะคะ อีกปีต่อมา อีเมลที่รายงานว่าเป็นของฮันเตอร์ไบเดนนั้น มีลักษณะปฏิบัติข่าวกรองของรัสเซียทุกประการ นั่นก็คือยืนยันว่ารัสเซียส่งข้อมูลนี้ให้ทรัมป์ แล้วก็แสดงว่าทรัมป์เนี่ยสนิทสนมกับศัตรูเหล่านี้เป็นต้น ทรัมป์เพิกถอนใบอนุญาตจอโบตันนะคะ ทั้งนั้นที่คนเก่าคนแก่ของตัวเอง อดีตที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของทรัมป์ก็คือ CIA ทั้งนั้นแหละ คนนี้ก็ CIA แต่กลับมาวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์ วิพากษ์วิจารณ์พรรครีพับลิกัน หลังจากที่ทรัมป์หลุดจากตำแหน่ง คือไม่ชนะเลือกตั้ง ทรัมป์ก็มองว่าหักหลังทรยศไปเข้ากับไบเดน เดโมแครตประมาณนั้น แม้จะปรากฏว่าทรัมป์ได้ยกเลิกใบอนุญาตของเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองนั้น จะเป็นการเช็คบิล CIA ที่ใช้ประเด็นว่าการแทรกแซงจากรัสเซียทำให้ทรัมป์คะแนนตกทำให้ไบเดนชนะเลือกตั้ง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งจากอีกหลายๆส่วนนะคะ แต่ทรัมป์จำฝังใจ เพราะทำให้เขาแพ้ไป คือเหมือนโดนลุมอ่ะ มันจำได้ จำแม่น บ่งชี้ว่าการทำงานของ CIA ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานหรือหลักการหรือผลประโยชน์ของประเทศเลย แต่รับใช้นักการเมือง ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นใหญ่ ยังมีคดีที่เกี่ยวข้องกับทรัมป์อีกหลายเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องเก็บเอกสารไว้ในที่พักส่วนตัวเป็นคดีอาญาอีก มีส่วนร่วมในเหตุการณ์บุกแคปิตอลต่อต้านคัดค้านการเลือกตั้งผลการเลือกตั้ง สู้คดีเป็นปีกว่าจะหลุด ก็ได้หลักฐานจาก CIA นี่แหละค่ะ กล่าวหาทรัมป์จำแม่นจำหลายปีมากที่เขาต่อสู้เรื่องเหล่านี้ แล้วก็ยังมีอีกอีกหลายเรื่องนะคะ เมื่อคนใน CIA รับใช้ผลประโยชน์ของพรรคเดโมแครตซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามพอมีอำนาจ ทรัมป์ก็ได้โอกาสสิคะ ล้างบางซะเลย จับตารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้อำนวยการ CIA คนใหม่ได้เลยนะคะ คาดได้ว่าก็คงจะหนีไม่พ้นที่จะต้องรับใช้ทรัมป์หรือริพับลิกันอีกนั่นแหละ อ้างว่าขุดรากถอนโคน ลัดลึก ลัดลึกในสายตาของทรัมป์ก็คือพวกนี้แหละ พวกที่รากงอก ได้ประโยชน์ตลอด แล้วก็ชี้นำผิดพลาดใช้ข้อมูลเท็จ การปฏิรูปภายใน คือระบบงานขององค์กร ของรัฐบาลในหลาย ๆ เรื่อง มันจะเป็นเพื่อปฏิรูปไปสู่โฉมหน้าใหม่จริง หรือแค่เคาะกะลา มันจะเป็นแค่การล้างบางฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ ติดตามผลงานทีม CIA ใหม่ ก็จะได้คำตอบค่ะ